ค่ำคืนนี้เรามาเดิน เที่ยวชมตลาดต้นตาล จังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศก็คึกคักนะครับ คราวนี้เราพาเด็กๆมาที่ร้านโมชิโมชินะครับ ร้าน gift shop เล็กๆน้อยๆของเด็กเด็กวัยรุ่นเขานะครับ อ่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนขายอาหารนะครับ อ่ามีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย เอ ที เอ็ม กาแฟกัญชา แล้วเราเดินชมไปเรื่อยๆนะครับอ่าสเต็กแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายอาหารนะครับ อาหารเยอะแยะเลยนะครับ อาหารตามสั่งอาหารอะไรมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูตรง อ่าหอศิลป์นะครับ หอศิลป์ต้นตาลนะครับ ก็จะเป็นอ่า มีบันไดเดินขึ้นไปนะครับ ดาดฟ้าด้านบนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเดินวกลงมาอ่าชมข้างในด้านหอศิลป์นะครับ อ่านี่ก็มันเป็นบรรยากาศมุมสูงนะครับ ของตลาดต้นตาล อ่าในของแท้ต้องมีต้นตาลห้าต้นนะครับ ตลาดต้นตาลขอนแก่นนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ก็คือมีต้นตาลสูงชะโลดห้าต้นนะครับ อ่าผมเดินขึ้นมาตรงข้างบนด้านบนหอศิลป์แล้วนะครับ หอศิลป์ต้นตาลนะครับ ลมเย็นสบายนะครับด้านบนนะครับ แล้วก็ถ่าย อ่าวิดีโอลงไปโอ้เห็นแสงไฟสีสวยงามมากนะครับ บรรยากาศดีมากเลยด้านบนนะครับ อ่าก็จะมี งานศิลปะนะครับ แปลกๆให้ชมนะครับ อ่านะครับเป็นต้นตาล ด้านล่างตรงโซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวส้มตำโอ้มีหมดนะครับ ผมเดินชมแล้วโอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ เมนูอาหาร นะครับ แล้วก็จะมีตรงนู้นสีเขียวๆนู้นก็จะเป็นซุ้มเบียร์ช้างนะครับ มีอ่าจอทีวีขนาดใหญ่จออ่า อ่ามอนิเตอร์ขนาดใหญ่ให้ดูนั่งดูบอล ดื่มเบียร์เชียร์บอลนะครับ อ่า ตรงนี้เป็น เค เอฟ ซี นะ มี เค เอฟ ซี ด้วยนะครับ เค เอฟ ซี ติดถนน ติดถนนมิตรภาพนะครับ ตลาดต้นตาลขอนแก่นนี้ก็จะติดถนนเส้นมิตรภาพเลยนะครับ ถ้ามาจากนครราชสีมานะครับ ก็ขับตรงเข้ามาในตัวเมืองขอนแก่นเลยนะครับ ตรงเข้าไปนะครับ ตรงก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆเนี่ย ต้นตาลเนี่ย ป้ายเขียวๆเนี่ยครับ มาจากนครราชสีมาก็อยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับ ผมเองก็เพิ่งมาครั้งที่สองนะครับ ถ้าจำ จำไม่ผิดนะครับ ครั้งแรกก็มาหลายสิบปีที่แล้วนะครับ สิบประมาณสิบปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวขอนแก่นนะครับ ก็ถ่ายเอาภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหอศิลป์นะครับ ด้านในหอศิลป์นะครับ เดินเดินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีภาพวาดนะครับ จากศิลปินนะครับ หลายท่านนะครับ มีภาพวาดมาโชว์ก็จำหน่ายด้วยนะครับ อ่า มีจะเห็นว่าใต้ภาพแต่ละภาพก็จะมีราคาติดไว้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็จะมีนามบัตรของศิลปินนะครับ แล้วก็ราคานะครับ มีราคาติดให้นะครับ อย่างภาพนี้นะครับ หลวงปู่อะไรเนี่ย ห้าพัน บาท อย่างเงี้ยนะครับ อ่า อันนี้เป็นภาพของศิลปินในอดีตดารงดาราเอลวิส อันนี้ก็ สองพัน บาทนะครับ อ่า เป็นสีฝุ่นนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรศิลปินนะครับ อ่า มีแองเจลิน่าโจลี่ พันห้าร้อย บาท เนี่ยนะครับ จำหน่ายด้วยนะครับ ได้มาเดินแล้วก็ท่านใดอยากได้ภาพไหนก็หยิบไปนะครับ ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ด้าน ด้าน ด้านหน้าได้เลยนะครับ สองพัน บาท อ่า เป็นภาพสีน้ำมันอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชำระเงินนะครับ เคาน์เตอร์ชำระเงิน ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ อ่า โดยรวมทั่วๆไปนะครับ ภายในหอศิลป์นะครับ หอศิลป์ต้นตาล ตรงนี้ก็จะมีจำหน่ายสินค้าที่ระลึกด้วยนะครับ มุมนี้ อ่า มองผ่านกระจกใสด้านนอกก็จะเป็น อ่า บรรยากาศร้านค้าข้างนอก ภาย อ่า ในตลาดนะครับ อ่า มีภาพวาดเยอะแยะเลย เปิด สิบหกจุดสามศูนย์ น ถึง สี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มครึ่ง บ่ายสี่โมงครึ่งถึง สี่ทุ่มครึ่งนะครับ หอศิลป์ต้นตาล อ่า เดี๋ยวพาเดินเลาะชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่า ก็จะมีร้านค้าขายของ โซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งดื่มนั่งกินกันนะครับ อ่า ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นขายของทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีของที่ระลึกของกิฟต์ช็อปเสื้อผ้ารองเท้า อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ เยอะแยะเต็มไปหมดครับ เดี๋ยวเดินชมพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ถ้าวันไหนไม่มีกิจกรรมแสดงแสดงอะไรก็จะเป็น อ่า โดย โดย โดยส่วนมากก็จะเป็น เป็นวงดนตรีเล่นกีตงกีตาร์โฟล์กซองอะไรประมาณนี้ครับ แต่วันนี้ยัง ยัง ยังไม่เห็นมานะครับ อ่า ต้นตาลสวยจริงๆครับ ห้าต้นเนี้ยนะครับ ตลาดต้นตาลต้องมีต้นตาลห้าต้นนี้นะครับ ของแท้ก็บรรยากาศคึกคักพอสมควรนะครับ ผู้คนก็คึกคักนะครับ ลานจอดรถนี่รู้สึกว่าจะเต็มเลยนะครับ ส่วนมากก็จะมา มาดื่มมากินนะครับ มาทานข้าวเย็นกันนะครับ กระจุกกระจิก อ่า เป็นสินค้ากระจุกกระจิก อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนให้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ กับต้นตาล <chuckles> นะฮะ โอ้โฮ สวยจริงๆ ใส่ อ่า โดนไฟตอนกลางคืนเนี่ย ต้นตาลเนี่ย อ่า ท่านใดอยากถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก็มาโซนนี้นะครับ สวยงามเห็นต้นตาลด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดื่มกินนะครับ ฟังดนตรีกลางสระน้ำนะครับ มี มีดนตรีโฟล์กซอง เล่นสดๆกลางสระน้ำนะครับ ด้าน อ่า รอบๆสระน้ำก็จะมีที่นั่งนะครับ ให้ดื่มให้กินฟังเพลงบรรยากาศชิลๆนะครับ
อ๋ออยากรู้ใช่ไหมคนที่ขัดใช่ไหม ชอบก็แต่ลูก
เสียงเพราะจริงๆเลย อ่า นักร้องคุณภาพ
ได้จริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่รักเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจาไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ได้ไม่ทาย เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานความรักสร้างไว้ เก็บความฝั
อ่า ฝั่งซ้ายก็จะเป็น
น
อื้อฮือ ซุ้มสามเหลี่ยม
วันหนึ่งฉันพาพบเธอก็
สวยงามจริงครับมี แสงไฟนะฮะ เดินลอดใต้ซุ้มเข้าไปถ่ายรูปถ่ายรูปได้
ดูใคร ยังเดียวมองฉันทนมา
สวยมากเลยครับ มีหลอดไฟอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
เราก็มองในมองสักก่อน
เดินผ่านซุ้มสามเหลี่ยมมานะครับ
มันมาที่ไหน
ป๊าบออกมา
ฉันรักเธอเท่าไร
เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆครับ
ฉันเป็นอย่างไร
บรรยากาศดีครับ ลมเย็นสบายดี
เธอเป็นอย่างไร
ตลาดต้นตาลขอนแก่นยุคหลังโควิดนะครับ
อาจโทษใครที่ฉันไปทัก
นี่ก็เดือนเมษายน เอ้ย พฤษภานะครับ วันนี้วันที่ สาม พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ
แค่ว่าเธอเสีย
วันที่ถ่ายทำ เป็นยุคหลังโควิดนะครับผู้คนกำลังคึกคักเลยนะครับตลาดต้นตาลก็กลับมาคึกคัก
เรื่องเธอที่ใจฝันไป
เศรษฐกิจ
พอจึงเข้าใจ
ก็ กำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
จริงๆแล้วผมไม่ชวนครับเพราะรู้ว่ามันไม่ไป กี่คน เราจะรักใครสักคนไม่ง่ายได้ เรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางของหัวใจ
อ่า มีที่ให้เด็กๆเล่นของเล่น อ่า สนามเด็กเล่นด้วยนะครับ ตรงนี้ส่วนนี้ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นทางเดินออกกลับแล้วนะครับ ก็จะ อ่า ออกจากตรงนี้ไปก็จะเดินออกลานจอดรถแล้วนะครับ ก็จะกลับแล้วนะครับ วันนี้สำหรับ อ่า ตลาดต้นตาลยามเย็นนะครับ กลางเดือน ไม่ใช่กลางเดือนต้นเดือนพฤษภา สองห้าหกหก ครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็ฝาก กดติดตามไว้นะครับ กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ